สวัสดีเจ้า ปะกั๋นอีกแล้วเจ้า วันนี้ป้าก็จะมาทำแกงไก่เจ้า แกงไก่บ้านเนาะเจ้า ใส่ฟัก ฟักมนเจ้า ฟักมนฟักเขียวนั่นน่ะเจ้า ก็มีฟักมนเนาะ ฟักเขียว มีไก่เจ้า อ่า เฮามาผ่อเครื่องพริกแกงกั๋นเลยนะเจ้า ก็มีข่า จะไคร้เจ้า ข่า จะไคร้เนาะ อ่า กระเทียม หอมขาวหอมแดงนั่นน่ะเจ้า แล้วก็มีพริกแห้ง มีมะแข่นเนาะเจ้า ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะเจ้า เพื่อบ่เป๋นก๋านเสียเวลาเนาะเจ้า น้ำพริกป้าก็ได้โขลกได้ต๋ำไว้แล้วเจ้า เนี่ยเจ้า ได้โขลกได้ต๋ำไว้แล้วเนาะ เพียงแต่เฮาจะใส่ป๋าฮ้าไปก่อนนะเจ้า ป๋าฮ้าสับเนาะ เจ้า ป๋าฮ้าโขลกต๋ำลงไปนะเจ้า อืม เสร็จสรรพเรียบร้อย ทีนี้เฮามาเปิดไฟเนาะเจ้า เปิดไฟอ่อนๆ ตั้งหม้อกั๋นก่อนเนาะ อ่า ขั้นตอนกะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะเจ้า เพื่อผัดน้ำพริก คั่วน้ำพริกเนาะเจ้าเนาะ จะได้หอมๆ เจ้า เปิดไฟอ่อนๆ นี่เจ้า น้ำพริกลงไปผัดนะเจ้า พริกหอมๆ แล้วก็เอาไก่นะเจ้า ลงไปผัดไปเลยนะเจ้าเนาะ ผัดไปคั่วเจ้า คั่วมันหอมๆ เจ้า เปื้อนๆ ปี้น้องได้หยังกิ๋นกั๋นเจ้า ทักทายกั๋นเนาะ กั๋นก่อนเนาะเจ้าเนาะ คั่วไก่หื้อมันหอมๆ อาจจะลำพ่องนะเจ้า วันนี้ไก่ เป๋นไก่บ้านเนาะ คั่วน้ำพริกหอมแล้ว ไก่เนื้อมันจะตึงๆ แล้วนะเจ้า ได้กลิ่นหอมแล้วเนาะ ทีนี้เฮาก็จะมาเติมนี่ก่อนเจ้า อืม หอม น้ำล้างครกก่อนนะเจ้าเนาะ อ้าว น้ำล้างครกลงไป เติมน้ำลงไปเจ้า เติมน้ำลงไปให้มันพอท่วมนะเจ้า เพื่อเดี๋ยวสักกำเดียวเราจะใส่มาพัก มาฟักเขียวนะเจ้า เจ้า ไก่นี่เป็นไก่อ่อนนะเจ้า ไก่บ่เหนียวเนาะ แกงบ่เหมือนก็ได้กินแล้วเจ้า เตรียมฟักไปก่อนเนาะ ซอยป้อหันสักหน่อยอ่ะ ฟักนี่ เอ่อ แม่ป้าใจดีเนาะเจ้า บ้านเหนือนี่เปิ่นแบ่งให้นะเจ้า มาฟักเปิ่นล้ำนะเจ้า เพราะเจ้าเคยเอามาแกงแล้วนะเจ้า เอาแล้วเนาะ จะได้ก็ขอบคุณคุณป้าใจดีตัวเน้อเจ้า บ้านตั้งเหนือเนี่ยเจ้า อ่า ใส่ฟักลงไปเลยนะเจ้า เดี๋ยวให้มันเปื่อยมันอัน สุกไปพร้อมกันนะเจ้า ฟักลงไปเลย เจ้า กลนเสียนิดหน่อยเจ้า กลนกลนกลน เต็กหมดไว้นี่ก่อนเนาะเจ้าเนาะ อืม ทีนี้เรามา ฉีกผัก รอนะเจ้าเนาะ ผักของเราก็มีต้นหอมน้อยเจ้า ป้าได้หั่นได้ซอยไปเรียบร้อยนะเจ้า แล้วก็ ใบมะกรูดนะเจ้าเนาะ ใบมะกรูด ฉีกไว้ก่อนเนาะเจ้า ฉีกรอไว้ก่อน ฉีกใส่เนาะเจ้า จะได้หอมๆเจ้า บางบ้านบางพื้นที่เนาะเจ้า แต่ละถิ่นแต่ละท้องที่เนี่ยกินบ่เหมือนกันนะเจ้า สูตรไทยกับสูตรมันเนาะเจ้า กับข้าวตั้งเหนือเฮาบ่จิมีสูตรตายตัวนะเจ้า ฉีกใส่เอาเนาะเจ้า มันจะได้หอมๆ อืม คนดูกัน อืม เจ้า ฉีกผัก รอไว้ก่อนเนาะ อ่า ทีนี้เราจะมาปรุงรสกันก่อนเจ้า ปรุงรสกันก่อนเนาะ ก็ใส่ รสดีไปนิดหน่อยนะเจ้า ตามด้วยน้ำปลานะเจ้า ใส่เพื่อความหอมกลมกล่อมเนาะ แล้วก็ผงนัวนะเจ้า ชูรสใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่กับล้ำเนาะรอหม้อเดือดก่อนนะเจ้าใบมะกรูด ใส่ขั้นตอนใกล้จะสุกปุ่นนะเจ้า เตรียมไว้เนาะเดือดหรือยังนะเจ้า คนของขั้นตอนชิมรสก่อนเนาะชิมรสชาติก่อนเจ้าว่าจะล้ำขนาดไหนเนาะเนี่ยเจ้าอืมจับพอดีเจ้า ยังบ่ได้เติมอย่างเลยเนาะรอให้เดือดกันเจ้า แล้วก็เราก็เช็คพอฟักเนาะ ถ้ามันนิ่มๆก็ใจได้ละเจ้า เพราะไก่มันเป็นไก่บ่เหนียวเนาะเจ้าเนาะเจ้ารอให้เปิ่นเดือดสักกำเนาะน้ำหม้อแกงเนี่ยเจ้าอืมเดือดละเจ้า เดือดสะบุนสะบุนแล้วเนาะเช็คฟักก่อน ถ้าฟักสีใสๆก็ใจได้ละเจ้า แกงฟักใส่ไก่ ไก่บ้านนี่เนาะเจ้าเนาะโอ้เดือดละ มักไผมักมันเนาะเจ้าเนาะบางคนเปิ้นก็บ่ บ่มักมาฟัก แต่ป้านี่ชอบกิน แกงเจ้าเนี่ยเจ้าแกง พื้นบ้านบ้านเฮาเนี่ยเจ้าแกงอันตังเหนือเนี่ยเนาะ อืม เดือดละเจ้า อ่า ฟักกะใกล้จะ สุกแล้วนะเจ้าอ่าก็ จะใส่เนี่ยเจ้าใบมะกรูดเนี่ยเจ้าใส่ใบมะกรูดไปก่อนเลยเนาะ ให้มันหอมแต่กันเนี่ยเจ้า สีน่ากินมันละ โอ้หอมขนาดนักเนี่ยเจ้า หอมออกนอกกล้องไปปุ่นเลยเนอนี่นะ เจ้า พ่อแม่พี่น้องหันอยู่เนาะเจ้า อืม ฟักสุกแล้วทุกสิ่งอย่างสุกหมดแล้วเจ้า ทีนี้เขาก็จะมาปิด ไฟแล้วเนาะเจ้าเนาะ สุกแล้ว ปิดไฟแล้วเจ้าแล้วก็เอาต้นหอมหอมน้อยนะเจ้า ใส่ไปเลยเนาะขั้นตอนสุดท้ายเจ้า เจ้าสีน่ากินขนาดเจ้าแล้วเรามาตักใส่ถ้วยกันเนาะเจ้าเนาะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ เจ้าอืมหอม จะล้ำขนาด เนี่ยเจ้า แกงไก่บ้านใส่ฟักเขียว เดี๋ยวมามากินข้าวด้วยกันเน้อเจ้า ก็จะได้กระฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตัวเน้อ เจ้าเพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะเจ้าเนาะ เจ้า คลิปนี้กาไปก่อนนะเจ้าขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะ ปะกันคลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า